สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะครับ เนี่ยไอ้อาร์มก็เล่นอยู่เนี่ย
อ้าวเสียอาม ไปแล้ว
<laughs>
รอแล้วไอ้เฮียไปแล้ว กูรอ เวลาทำหากินคนเราเว้ย เข้าใจหน่อย
เฮ้ย โอ้โห ใครแบนตัวเมนกูวะไอ้เหี้ย โอ้ ร้องเลยเหี้ยเอ้ย เมนกูไปแล้วเจเหี้ยดูดิ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ตัวแรกอะมีหนวดอะ
ดีแล้ว ดีแล้วไอ้เหี้ยกูจะได้ไม่แพ้
เย้ยเมนกูไปแล้ว มาโดน nerf นะตัวเนี้ย ตีเบาตีช้านะ
โอ้ยด้วยความโกงของมันนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตัวกูโอ้ my god โอมาไอ้เหี้ยมึงเอาแม่กูดีเลยดิ เอาซิลมาแบบนี้ก็ว่าเจี๊ยบสิครับ
มากูขอเล่นด้วยอีกตัวแล้วกัน
ไปไปขอ
แมว เอาไหมมาหลอก มีเพนอยู่ไหวชิว
กูเราพูดข้อข้อเลยข้อไม่ทัน
นี่เดอะทอยเขาก็ เอ่อ มา มา collab กับนาคอส skin ใหม่นี่แหละยี่สิบเจ็ดนี้แจกฟรี เดี๋ยวกูเจอ
แต่ skin สวยดีนะ ใน skin ไอ้เนี่ยในลูกแก้วเลยอะ ที่คล้ายๆกันอยู่
เออ มีแต่คนพิมพ์ว่าเหมือน skin ลูกแก้วเลย
มึงว่าไหม คิดว่ากูไหม
เออ แต่แต่คือจากหน้าเลยเว้ยเหี้ยกูดูในตรงหน้านะเหมือนไบรท์มากกว่าไอ้สัตว์เดี๋ยว
เหี้ย แล้วทีมกูไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นวะ
ไม่ไม่แล้วแล้วของมันมาทำเหี้ยอะไรตรงตรงนี้วะ
มึงไปทำเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรอะไดเลนล่างเหรอ
นี่ไอ้เหี้ยนั่นเลยล่างเหี้ยอะไรไปในกล้ามเนื้อน่ะ
ทำไมวะ <laughs> เหี้ยโคตรเหี้ยเลยยังไม่มี ulti นะ
โอ้โหแล้วมาดูในล่างกูจะฆ่ายังไงมึงดูเอา
<laughs> ล้อ late game เลย
ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ โอ้
เฮ้ยเหี้ยแล้วกู up skill ผิดไอเวนไม่มี
ไอ้เหี้ย
ulti ไปดีกว่า ไม่มี ulti เจ๊ไอ้เหี้ยกู up skill ผิด
ไอ้เหี้ยแม่ง
โว้ยกูกดหายตัว แต่กด ulti เฉยเลยเอ้ยยังกด up เฉยเลย นี่ดิดูดิยังไม่ได้ up ulti
ไอ้ละตีดังไม่ได้ด้วยแม่งตัว เฮ้ย มันก็ตีไปยังวะไอ้เหี้ยซิวอะ
ยังไม่มีทางกดหรอกไม่ใช่ไก่ไอ้เหี้ยไก่กด ulti เลย
<laughs>
โอ้ยเฮียกระโดดไปแล้วไม่เป็นไร
อุ้ย
ถึงไงก็เรียนตีมันได้อยู่
จะพร้อมใจกันเลยนะ
<laughs> เสียงสกินลิงดังวะเจ แต่แต่แต่
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินเหรอไม่ได้เปิดเสียงดิ หรือโดนปรับแล้วก็ไม่รู้
เออมีคนลงอยู่นะ
จะดังลั่นแมปเกินไปเฮียมีคนบอกว่าดังลั่นแมปเลยมีคนว้าไป
คนลง ติ๊กต็อก อยู่อะ
มันจะเห็นกูไหม โอเควันนั้นค่อยเข้าทางกูหน่อยไปแล้วบายเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
จ้าไปด้วยได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กูเชื่อมต่อกับหูฟังอยู่ โทรศัพท์กูมีแค่รูเดียว เมื่อไหร่เขาจะมีแบบสายชาร์จออนไลน์วะ
ซ่านแล้วนะ โอ้ยเหี้ย
กูว่าจะชาร์จกูว่าชาร์จยันนู่นเลยไอ้เหี้ยชาร์จที่บ้านแล้วก็ไปชาร์จยันนู่นเลย
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นอะไรมันเป็นคู่เกย์กันมานะต้องคนนั้นนะ
ก็ชาร์จได้
ต้อนเนื้อสองตัวนะ โอ้ โอ้ ยังไม่เข้าเหี้ย นี่ไม่ดิ
สวยสวย
กูไปแล้วไป
รอด
ไป
เลือดแค่เลือดแค่นี้กูชอบเลยเฮียเลเตอร์
กูตีไม่ตายกล้ามเนื้อไอ้สัส
เฮ้ย แข่งกันไปแล้วเกิน
เฮ้ย
โอ้ยเฮียไม่มีดาบพลิกไอ้สัตว์ไม่ตาย ไม่กลับบ้านจริงดิ
กูเมตี้นะ
โดดไปแล้ว จะเอาไหมล่ะเฮ้ยโดนล็อกเฮ้ย้
โอ
เอาเอาเอามันไม่ล็อกมันไม่ล็อกเจระวัง สวยประธานที่ขึ้น แล้วเล่นบนนั่นเฮียอะไรวะสลับมึงประกาศสลับกูตอนไหนเนี่ยไอ้เฮียเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยกำลังไป วิ่งไปอยู่ ได้ปะ
เชี่ยแตก
กูปล่อยเหยเฮียเฮ้ยแบบนั้น ครับ
เฮ้ย เหี้ยพาโนมาทำไมนะ
เฮ้ย
กูก็ร่อนดิ
เดี๋ยวทำไมโอมาถึงออกของนั้นวะ
อะไรเกิดขึ้นได้เว้ยในเกม อาร์ วี อ่ะเฮียไอเทมมันมีให้ซื้อ
โคตรน่ากลัวเลยเฮีย
มันอาจจะเป็นความลับของเกมบั๊กเกมก็ได้นะเว้ย
แบบโจ๊กเกอร์ตาตะกี้อะนะ
ไอเทมที่มันออกอะ บั๊กเกมไอ้เหี้ยแพ้ได้สัส
ให้บูแล้วกันนะ ขอ
ไปเอาบูมาทุกตัวเลยนี่ว่าเนี่ย
ถูกต้อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาเลนล่างไอ้เหี้ยเป็นโรคเหี้ย
กระทาดูดเลือด
ถามจริง
กระทาดูดเลือดทำไมออกออกแล้วกูดาวต้องอ่านวะ
ปกติปรับใหม่เลย
โอ้ย แม่
ระวังในเกียร์ผมไม่ได้อยู่ในนั้นดีกว่าไอ้กูอยู่นี่ดีกว่าอยู่ห่างๆเลยห่างๆบ้านเมืองไกลๆบ้านเมืองเลย เดี๋ยวมันจะมีคนมาตีมังกร เออ
In these times, the demons have changed their guise, and even the monstrous spirits have claimed dominion.
เอาไงดีวะไอ้เหี้ย ตัวเราไม่มีใครเปิดได้เลยวะอันติอิลูเมียก็ยังไม่มี
กูให้กูเปิดไปละ
โดนล็อกก็ดี เก็บไว้ที่หลัง
เปิดเอง
ติวกระโดดไปแล้วไม่มีกระโดดแล้วไอ้เหี้ยนั่น โอเคมันมีกระโดดแล้ว มันใช้อันติไอ้เหี้ย อันติไปแล้วนะติวะ ไม่มีอันติอะ
เอาไอ้เจ้ามาตายง่าย
โคตรบาง
เอาเหี้ยอะไรขอดูหน่อยดิ เออออกของออกไปก็ออกด้วยว่ะ
อืมออกหมดอ่ะ ออกไหมทุกอย่างต้องออกอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไรดู
ลืมออกของดีกว่า
เอวีไหม
สวย ผมปิดไมค์ก่อนแล้วล่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันแน่ทำอะไรน่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer
ได้สดทั้งหมดชื่น
I once thought I could traverse the world in just a few steps. Yet, in the blink of an eye,
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปิดไมค์กันดีกว่า โอ้ โอ้ อันตีสองรอบเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเฮียชิบหายแล้วอืม ควยเอ้ย วางดักหน้ากูไอ้สัตว์ ไม่มีใครการบ้านเลย เมกาคิว ให้น้อง เรียกพี่ว่าไอพี่เหอะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เอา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  เฮ้ยไอ้เหี้ยพุ่งไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลุงนี้น่าเตรียมแบตไว้ก็จะดีไอ้สัตว์ ปีปีปี ปีปี ปีปี
You know it will stop till he's